ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเฟสสอง
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ร่วมกับศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช ผนึกกำลังบูรณาการกลุ่มเป้าหมายผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างอาชีพ สู้วิกฤต covid-19 ผ่านระบบออนไลน์ และส่งมอบเมล็ดพันธุ์ผักและสมุนไพรขยายผลสู่ตำบลหาดยายต่อไป การขยายผลสู่ตำบลหาดยาย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหลังสวน ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจมอบหมายภารกิจ และร่วมกันทำกิจกรรมปลูกผักสวนครัวในแปลงศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่บ้านแหลมปาย ตำบลหาดยาย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร สร้างตู้ยาข้างบ้าน ตู้อาหารข้างครัว เพื่อขับเคลื่อนเป็นศูนย์แบ่งปันต้นแบบตำบลหาดยายต่อไป
ไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน